โสังฆังนะมามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอ่ะขอเลยทีเนี้ยแม่ขอพ่อขอเลย
ขอเลยแม่พ่อ
ขออย่างที่เขาตั้งใจ
เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้เด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ที่เจ้าทางขอให้ลูกหลาน
ลูกหลานทำ
ทำดี
เฮ็ดอีหยัง
การหยังก็
ให้ เจริญรุ่ง
เจริญรุ่งเรื่อง
ให้สำเร็จ
อืม
แล้วก็ให้เงินลังเขาลังเขา
ในบัญชีบ่
เด้อ
ในบัญชีเด้อ
ลูกหลานอยู่ดีแห้ง
มีโชคมีลาภ
ลูกหลานมาหลายๆเด้อ
ก็เทวดา
เจ็บไข้ได้ป่วยให้อยู่ดีมีแห้งจากโรคจากไข้โควิดโคหยังก็เอาหนี้เด้ออย่าให้มาไกลมาไกลให้
ซอยลูกซอยหลาน
ลำลำรวยๆให้โยโย่ยิงๆให้หาเงินก็เงินไหลมาเทมาเด้อไหลมากคือน้ำนี่ล่ะเงินก็ได้วันนี้ก็ให้ถือเลขอีก
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
ก้อนปากแม่เด้อ
ซอย
ยังยังพ่อแม่ตาไห้เลยแม่เอ้าแม่ตาคือไห้พ่อ
ให้เจ้ามัน
แม่ไปเอาผัวเจ้าแม่แม่
เขาเจ้าเป็นหยัง
เออเราตื่นตันเราตื่นตันใจ
ไม่มันมันแบบว่าเพิ่นน่ะนี่
เออเราตื่นตันใจ เออ
แม่บ่เคยให้
ไปบัดนี้
เรา
ไปปักเราไปปัก
เฮามีลูกเขยดีก็เป็นสิล่ะ
อืม
รวย
เอาบัดนี้
ลูกเคยจังได
เมียพาผัว
แม่ตัวนี้
เมียพาผัว
ทั้งเขยทั้งชายล่ะ
ไปปักกลางเด้อยายไปถ้าเราไปปักกลางกลางแก้งเลย
แจ้งเลย
นั่นไปปักบองหันก็ได้บองโคดขี้ดินนั่น
ลูกเขยดีตัว
ผลไม้มาถวายกับดอกไม้เด้อจ้า
วันให้เป็นจังได
คันบ่ทิมกันมันก็ดีซะละคน
เออบ่ทิมกันดอกมันเป็นคู่กรรมคู่เวร
ไปยายตาไปปัก นี่ลาปักอยู่ล้อนี่ก็ได้ปักใส่ขี้ดินพื้นที่เฮา ปักอยู่อยู่ดอกมั้งอืมสาธุเด้อเจ้าที่เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน มื้อมื้อนี้มื้อดีผู้ค้า
ผู้ขา
อืมได้มา
มาบอกกล่าว
บอกกล่าวอืมให้ได้รับรู้
ลูก
อืม
ลูกหลานสร้างลูกหลาน
อืมลูกหลานจิเฮ็ดธุรกิจสิสร้างสิหยังอยู่ในพื้นที่นี่
หูเหี่ยวลุงเหลี่ยม
อืมให้
เลื่อน
ปักบองเดียวกันเลยนะจ๊ะปักบองเดียวเลย เออ เออ ให้
เฮ็ดหยังก็เจริญเจริญ
เออคันเฮ็ดขึ้นแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เงินทองไหลเข้ามาหลายๆเออ
เงินไหลของต้องไหลมา
อืมให้มีลูกค้าหลายๆอืม
หลายๆสาธุ
ลูกหลานทุกข์มี
ผู้ใดแปลวเรามาคือบ่ให้เรานอน
ทุกข์ยากบากหมอง
ฮะ
รวมน้ำ.